ยิโกโก้นะคะ
จับได้กี่ตัวคะ
จับได้สองตัว
ห้าตัวค่ะวันนี้ตัวโคตรใหญ่เลย
ค่ะห้าตัวตัวใหญ่มากเลยค่ะ ไม่มีตัวเล็ก
ห้าตัวนะคะ เขาเรียกว่าเซิงสวิงใช่ไหม
ค่ะ
โอ
ตัวเล็กไม่มี
้ค่ะ
แต่วันนั้นลืมเอาสลิงไป
เลย
ว้าย พูดจริง
จริงเหรอเอาไป
เอาไป เออ
ลืมเหรอลืมอะไร
อ่า ต่อมาค่ะ
แสดงเพลงใบตองแล้วก็แย่ไข่มดแดงค่ะ
ได้ปะเนี่ยเฟิร์นเธอลืมได้ไงอ่ะ
เหรอคะ เพลงใบตอง เดี๋ยวเราก็จะมารับชมเพลงใบตองนะคะ แล้ววันนี้พวกเราขอต้อนรับใครคะ วันนี้
น้องใหม่ค่ะ
น้องอะไร สวัสดีค่ะ น้อง น้องใหม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพิงพิงค่ะ
ชื่อพิงพิงมาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากกาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์ซิตี้นะคะ โอ้กาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำนะคะ ผ้าไหมล้ำเลอค่าตักกศิลานครนะคะ เอาล่ะ เป็น เป็นอะไรนะ เป็นเอ่อจังหวัดที่
มีแค่นี้
เอ่อที่คุณครูเคยไปเรียนที่นั่นนะคะ ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดกาฬสินธุ์ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นพัฒนาศิลป์วิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดกาฬสินธุ์เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะพาพวกเรา
อันนี้คิมมี่ไบมี่ คิมมี่ สวยมี่
ไปไหว้ครูนะคะ ไปไหว้ครูที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะอ่าไหนใครอยากจะไปบ้างยกมือ เพราะฉะนั้นเจ้าภาพณที่นี้ก็คือจะเป็นพิงพิงนะคะพาไป ขอบคุณพิงพิงล่วงหน้านะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่ใน YouTube หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เย้ โอเค
อันนี้